อ้าวครับก็พบกันอีกช่วงหนึ่งนะครับใน อี พี ที่สองนะครับของรีวิวไปถ่ายไปนะครับในช่อง Tamtoys Channel นั่นเองนะครับก็ผมจัดท่าจัดทางมาแบบนี้นะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นท่า Super Hero Landing นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้มาจัดท่าแล้วก็ถ่ายไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าจัดถ่ายภาพท่านี้มันถ่ายกันยังไงนะครับ โดยที่ว่ามันมีประเด็นที่ต้องพูดกันนิดนึงนะครับสำหรับงานของ Zdtoys นะครับที่เขาบอกว่าทำท่า Super Hero Landing นะทำท่าแบบต่อยพงต่อยพื้นอะไรเงี้ย <laughs> ว่ามันทำได้ทำได้จริงไม่จริงแค่ไหนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาเฉลยกันในคลิปนี้เลยนะครับกับรีวิวไปถ่ายไปของเรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะพลิกนะครับกล่องนะเจ้า Mark หกนะครับคือเขาจะมีท่านะครับของผู้ผลิตเขาบอกมาด้วยนะครับว่าจัดท่าแบบไหนได้บ้างนะครับซึ่งนะครับผมทำแล้วนะครับมันทำไม่ได้เหมือนในในกล่องหลังกล่องที่เขาบอกมานะครับรวมถึงภาพโปรโมตต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะหลอกเรานะคือ <laughs> จัดท่ามันไม่ได้ตามนั้นนะครับเพราะว่ามีปัญหาจุดขยับอย่างที่ผมบอกไปในช่วงของรีวิวนะครับคือช่วงของศีรษะนะครับคือหัวของไอรอนแมนนี่แหละนะ มันไม่สามารถที่จะ ปรับเงยขึ้นได้เยอะนะมันก็เลยจะออกมาท่าประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเรามาลองดูการจัดท่านะครับว่าว่าจะจัดยังไงด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดท่าแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะจัดท่าเป็นลักษณะตั้งตรงกันก่อนนะ อืม แล้วก็ เดี๋ยว ตั้งตรงก่อนนะครับ คืนสู่สภาพเดิมนะครับ <laughs> เป็นท่าแบบ อะไรก็ว่าไปนะครับเป็นท่าตรงๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ยิง นะครับพลังมาด้านหน้าครับประมาณนี้ นะก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะจัดท่ากันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปจัดท่าจัดทางกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางฉากถ่ายภาพก่อนนะครับให้มันสมจริงสมจังนะครับผมก็จะเอาฉากนะครับจาก Tamtoys Channel นะครับเป็นฉากกึ่งไดโอรามานั่นเองนะครับ ฉากถ่ายภาพกึ่งไดโอรามานะครับก็มีจำหน่ายนะครับในช่อง Tamtoys Channel อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับคือตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจส่งนะครับคือเนื่องจากการที่ผมเนี่ยถ่ายภาพ เล่นโมเดลมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเราทำพวกฉากถ่ายภาพไดโอรามาประมาณนี้มาดีกว่านะครับแล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนี่ยก็เลยคิดทำมาในราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าพอทำไปทำมาเนี่ยนะครับมีเพื่อนๆอยากซื้อนะครับก็เลยคิดว่าจะส่งแต่ทีนี้นะครับอยากจะแบบ ขายไปเลยแบบสี่แบบนะครับคือเก้าสิบเก้าบาทคูณสี่อะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงติดต่อมาแล้วกันนะครับก็ทำชุดละสี่แบบประมาณนี้นะครับแต่ว่าคงเหมือนคอนเซปต์เดิมนะครับเพราะว่าคงไม่ได้ทำเยอะนะครับก็เป็นการทำแบบแบ่งๆกันเล่นเท่านั้นเองอ่าโอเคนะครับก็ช่วงขายของจบไปนะครับอ่าเดี๋ยวมาทำท่ากันเลยนะครับพร้อมๆกันนะวิธีการนะครับการจัดท่านะครับก็อย่างแรกนะครับก็มาดูช่วงต้นขาก่อนนะครับเราจะต้องยกนะครับ คือดันล่นมันลงมานะครับเพื่อให้มันเกิดช่องว่างนะครับเจ้าขามันจะไม่เป็นไม่ไปครูดกับตัวเกราะด้านบนนะครับเช่นกันนะครับทั้งสองขาเลยนะแล้วก็นะครับพลิกนะครับ พลิกแบบนี้นะ พลิกแบบนี้นะครับ ไม่รู้โฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึงก่อนเพื่อความชัวร์ครับพลิกแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งฉากนะครับตั้งฉากแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาขาตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งนะครับตั้งกับพื้นนะครับ แล้วก็บิดนะครับบิดเอียงๆนะครับบิดเอียงๆประมาณแบบนี้นะครับประมาณแบบทรงแบบนี้นะครับส่วนข้างด้านนี้นะครับก็กางขาออกมาให้สุดเลยนะสุดเลยเท่าที่จะสุดได้นะแล้วก็พับเข่านะครับ ให้ตั้งฉากลักษณะนี้อีก อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนแขนตรงนี้นะครับก็ใช้ butterfly นะครับขยับปรับไปด้านบนนะครับให้เฉียงขึ้นนะครับส่วนหมัดทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวก้มลงต่อยนั่นเองนะครับก็ใช้ butterfly โยกมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ลงไปเทียบวางกับพื้นได้เลยนะครับเราจะได้รู้ว่า มันขาดเหลืออะไรบ้างนะครับเราก็ปรับแต่งทรงนะครับเพื่อให้มันก้มลงมาได้นั่นเองนะครับ รวมถึงการบิดข้อต้นขาด้วยนะครับช่วยนะครับเพื่อให้ท่าเนี่ยนะครับมันเป็นท่าที่ต่อยพื้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าอกเนี่ยนะครับจะจะดันขึ้นนะครับก็ได้หรือว่าจะกดลงเหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับ ก็ได้ได้ทั้งคู่นะครับสำหรับตรงหน้าอกแต่ตรงขาต้องบิดลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังกล้องนะครับว่าความสมจริงมันประมาณไหนนะครับขาเนี่ยมันต้องลงแล้วก็เหยียบเท้าเนี่ยช่วงเท้าต้องเหยียบพื้นให้มากที่สุด นะครับแล้วก็ช่วงแขนนะครับ จุดสังเกตนะครับ ว่าท่านี้เนี่ยครับมันได้ไหมแล้วมันสวยไหมนะครับคือช่วงแขนเนี่ยนะครับมันจะต้องลงไปที่ตำแหน่งของเป้าพอดีนะครับคืออยู่ตรงกลางนะครับกลางลำตัวนะครับยิ่งกลางลำตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยนะครับ อ่าประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ช่วงขาเนี่ยถ้ามันเห็นได้หน่อยก็จะดีนะครับบิดบิดให้มันเห็นขาด้านหลังด้วยนะครับก็จะดีคือมันจะขามันจะไม่กุดนะครับ <laughs> บางทีถ้าสมมติว่าถ้าขาหลบไปสมมติผมหลบอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับขาบางทีขาทางช่วงทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เห็นนะครับเราก็บิดมานิดนึงนะครับบิดต้นขาช่วยนะครับเพื่อให้มันเปิดนะครับให้เห็นเท้านะให้มากที่สุดนะทรงมันก็จะสวยมากขึ้นอ่านะครับส่วนขาตัวนี้ก็ต้องตั้งฉากนะครับให้เท้าเนี่ยเหยียบพื้นให้มากที่สุด นะครับถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่สวยจะเปิดเท้าอีกนะครับก็หมุนต้นขาเอานะครับ ก็เปิดปลายเท้าได้อีกนะครับทีนี้ก็จัดเลยนะครับอยู่ที่ความสวยงามของเราแล้วนะครับอยากจัดแบบไหนจัดได้เลยเอาโทษทีครับไปชนกล้อง sorry sorry นะครับ ประมาณแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ต่อยก็เอียงแบบนี้นะครับ เอียงให้มันเข้ามาตรงกลางเป้าเลยนะ ส่วนมือนะครับถ้ามันยังดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับตรงนี้มันยังไม่ดูไม่เป็นธรรมชาติก็ปรับให้มันโค้งนะครับ รับเข้ามานิดหนึ่งนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่านะครับเราทำได้เนี่ยก็ได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าช่วงศีรษะช่วงหัวเนี่ยนะครับมันเงยไม่ได้นะครับถ้ามันเงยได้มันจะดีมากๆมันก็จะ eye contact กับเราเลยนะครับแล้วก็ช่วงปีกด้านบนนะครับด้านหลังโทษทีเนี่ยปีกหลังนะครับก็สามารถเปิดได้ นะครับก็จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ พอผมเห็นบางทีเอ่อไอรอนแมนเข้ามาก็ไม่ได้เปิดก็มีนะครับก็แล้วแต่จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็ท่าทรงก็ประมาณแบบนี้แหละนะครับแล้วเวลาตอนถ่ายนะครับเราอาจจะใช้มุมกล้องช่วยนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นใบหน้าของไอรอนแมนมากขึ้น นะครับก็วิธีใช้มุมกล้องช่วยนะครับก็เราจะต้อง ถ่ายกล้องในมุมที่ต่ำนะครับก็คือจะเราจะเงยนะครับคือจะวางกล้องให้ต่ำลงนะครับคือเราจะเงยกล้องขึ้นนะครับช่วย เดี๋ยวผมจะปรับกล้องวิดีโอเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเลย ผมก็จะ ปรับกล้องลักษณะที่ต่ำมากที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็จะช่วยนะครับในในในส่วนของหน้า Iron Man เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ handheld นิดนึงนะครับจะยกกล้องมือถือออกนิดนึงนะเพื่อไปถ่ายให้ดูนะครับว่าเวลาถ่ายนะครับจริงๆถ่ายยังไงได้บ้างนะครับก็จะเข้าไปเสยแบบนี้นะครับ ตั้งกล้องให้ต่ำลงนะครับแล้วก็เสยประมาณแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เห็น ไอรอนแมนมากขึ้นหน้าของไอรอนแมนนะครับมากขึ้น แล้วก็อาจจะถ่ายมุมนี้สักภาพหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะบิดซ้ายบิดขวาสักนิดหน่อยนะครับแต่อย่าบิดมากนะครับคือถ้ามันบิดมากเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สวยนะครับบิดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยแล้วนะครับ หรือบิดไปทางนี้นะครับมือเนี่ยมันก็จะไปซ้อนกับตำแหน่งของขามากเกินไปนะครับก็จะได้จะได้แค่นี้แหละมุมก็อยู่ตรงประมาณกลางๆมุมเดียวนะครับแล้วก็เงยนะครับอาจจะเงยกล้องขึ้นนะครับหรือกดกล้องลงก็สุดแท้แต่นะครับก็สลับกันไปแบบนี้ได้อยู่นะครับถ่ายไว้สัก สองสาม มุมนะ แต่ว่าน่าจะเป็นมุมตรงกลางนี่แหละน่าจะสวยที่สุดนะครับและอาจจะ close up เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเอียงกล้องบ้างนะก็ประมาณแบบนี้นะครับที่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพถ่ายกันนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นประมาณไหนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บกล้องนะครับเข้าสู่ขาตั้งกล้องเสียก่อน อ่านะครับแล้วก็ปรับตำแหน่งให้อยู่ในระดับสายตาก่อนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า Iron Man Super Hero Landing นะครับ อ้าวครับ ก็เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการ retouch ปรับแต่งนะครับ แล้วก็ใส่ Special Effect กันเลยนะครับ ก็เราจะต้องมีนะครับโปรแกรม สอง ตัวนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็คือ Snapseed แล้วก็ PicsArt นะครับ ก็เป็นโปรแกรมหลักนะครับใน มือถือของเรานะครับ ที่สามารถจะเอามา retouch ปรับแต่งได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเลยนะครับสำหรับโปรแกรม PicsArt นะครับ เราจะใช้โปรแกรม สอง ตัวนะครับ ทั้ง PicsArt แล้วก็เก็บงานด้วย Snapseed อีกทีนะครับ เราเริ่มต้นด้วย PicsArt ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดรูปมาเลยนะครับ รูปที่เราทำเราถ่ายไว้นะครับ เราถ่ายไว้ ถ้าถ่ายจากกล้องนะครับ ที่เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็โหลดใส่มือถือก่อนนะครับ แล้วก็ไปหารูปกันเลยนะครับ อ่า ผมได้รูปมาแล้วนะครับ มันจะมีโฆษณานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวปิดไปนะครับ เพราะว่าเราใช้ฟรีนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเราได้รูปแล้วนะครับ เราก็ใส่ Special Effect เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะเห็นพื้นที่นะครับ ที่มันตกฉากนะครับ จะเป็นกล่องพลาสติกสีดำนะครับ ที่ผมวางไว้เป็นพื้นด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปกดที่สติ๊กเกอร์เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ เป็น floor นะ พิมพ์คำว่า floor นะครับ มันก็จะมีพื้นให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นพื้นดินแล้วกันนะครับ อ่า ให้มันเหมาะสมกับภาพถ่ายหน่อยนะ เมื่อกี้มีให้เลือกแบบพื้นปากงปาเก้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่นะครับ อ่า ต่อยเป็นพื้นดินแบบนี้กันไปนะครับ แล้วเราก็วางแล้วแต่เราเลยนะครับ พอวางเสร็จเราก็ อย่าเพิ่งไปกดถูกต้องนะครับ ผมแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับ ให้ไปที่ Effect ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Smart Blur นะครับ มันก็จะทำให้พื้น นะครับ ที่เราเอามาใส่เนี่ยนะครับ มีความกลมกลืนกับภาพมากขึ้นนะครับ มันจะไม่ชัดเกินไปนั่นเองนะครับ แล้วก็กดถูกต้องได้เลยนะครับ ตำแหน่งภาพมันก็จะ merge เข้าหากันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปรับแต่งไม่ได้แล้วนะครับ มันจะล็อกเอาไว้นะครับ ในกรณีที่เราเอาสติ๊กเกอร์มาใส่เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกเอาไว้ เมื่อใดที่เราไปแตะนะครับ ในตำแหน่งพื้นดินเนี่ย มันจะขยับเขยื้อนอีกนั่นเองนะครับ เราก็กดถูกไปเลย ต่อไปนะครับ เราไปที่สติ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะครับ เราจะใส่เป็น dust นะครับ หรือว่าฝุ่นควันนั่นเองนะครับ อืมนี่นะครับ มันจะมีเนี่ย <laughs> มีโควิดนะครับ ยุคนี้โควิด มีหน้ากงหน้ากากเพียบเลย อ่านี่นะครับ เป็นควันแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ต่อยลักษณะแบบไหนนะครับ เทคนิคในการใส่ของผม ผมจะใส่ให้มันแบบเป็นจังหวะที่เฉียงเฉียงนะครับ เฉียงเฉียง วางเฉียงเฉียงขนานกับตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ดูทิศทางการต่อยพื้นนะครับ ดูจังหวะว่าเวลาต่อยเนี่ยฝุ่นจะไปในทิศทางใดนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ในการดูภาพนั่นเองนะครับ ผมจะใส่สักสองอันนะครับ นะครับ ตรงเท้าด้วยนะครับ อ่า มานี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นฝุ่นใหญ่นะ ฝุ่นใหญ่ๆสักนิดนึงนะครับ ทำให้ภาพมันขมุกขมัวหน่อยนะครับ ภาพด้านหน้ามันชัดเกินไป นะครับ ฝุ่นใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมอยากจะได้นะครับ ฝุ่นใหญ่ด้วยนะครับ โดยการ Copy มานะครับ จะไม่ไปเลือกสติกเกอร์แล้วนะครับ ผมยังไม่กดถูกต้องนะครับ ผมไปเลือก Copy ก่อนนะครับ แล้วก็ทำสำเนา อ่า มันจะมาอีกอันหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ผมอยากให้ไปฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะกลับด้านนะครับ กดนะครับ ตัว cursor นะครับ cursor ทางด้านข้างนะครับ มันจะสามารถจะย้ายพลิกฝั่งมาได้นะครับ อ่า เนี่ย ย้ายพลิกฝั่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่า เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่กดถูกต้องเนี่ย มันจะไปโดนฝุ่นทางด้านซ้ายที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เรายังไม่กดถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราหาตำแหน่งวางให้ดีก่อน แล้วก็มันจะสามารถปรับ merge ภาพนะครับ ปรับความทึบของภาพนะครับ ให้ให้ชัดหรือจางลงได้นะครับ ในกรณีแบบนี้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ มันดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะวางไม่ให้มันเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งผมจะปรับความทึบนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ความทึบผมจะปรับลดลงนะครับ ให้เหลือประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านซ้ายผมจะปรับลดลงหน่อยสัก เจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมค่อยกดถูกต้องนะครับ อ่า ผมค่อยกดถูกต้องนั่นเองนะครับ มันก็จะมัน merge ภาพนะครับ layer ของสติกเกอร์ลงไปนะครับ ทีนี้เราจะขยับเขยื้อนนะครับ มันจะขยับเขยื้อนทั้งภาพแล้วนะ อ่า ก็ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ
Okay.
ผมจะใส่ lighting นะครับ ที่ดวงตาครับ แสงสว่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงหน้าอกใช่ไหมครับ มีวิธีการใส่แบบนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น light นะ เอาไว้ใช้กับ Iron Man ได้เลยนะครับ งานถ่าย Iron Man เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะไปเลือกเป็นไฟสีฟ้าๆส่วนไฟสีแดงแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือตัวนี้จะเอาไว้ใส่กับมือนะครับ เวลาเราใช้พลัง แต่ว่าไฟสีฟ้านี้จะผมว่ามันดูเหมือนกับงาน Iron Man ที่ผ่านๆมามากกว่านะครับ มันจะเป็นโทนไฟสีฟ้านะ ทีนี้นะครับ เทคนิคนะ ผมบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าเราเอาแบบวงกลมๆแบบนี้แล้วไปวางที่ตานะครับ แล้วก็จะใช้ยางลบลบธรรมดาแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีขอบเส้นสีฟ้าๆนะครับ มันจะพอลบเนี่ยบางทีขอบเส้นสีฟ้าๆ ที่มันเป็นอยู่รอบๆของวงรัศมีวงกลมเนี่ยมันจะหายไปนะครับ เทคนิคคือผมจะพยายามยืดนะครับ ให้มันเป็นรูปทรงตาม ตามแบบของเราในที่นี้คือดวงตาใช่ไหมครับ ดวงตามันจะยาวๆ มันจะไม่เป็นกลมๆนะครับ ผมก็จะยืดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ cursor ที่ที่ตัวนะครับ สามารถจะปรับนี่ปรับองศาได้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นวงรีแล้วอ่านี่ครับ ปรับให้เป็นวงรีแล้วครับ แล้วเราก็ย่อให้มันเล็กได้นะครับ ย่อกดให้ถูกนะครับ ตัวย่อจะเป็นจะเป็นเครื่องหมายย่อนะครับ ถ้ามันตัวหมุนนะครับ เป็นตัวเครื่องหมายหมุนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องหมาย X ก็จะเป็นการปิดนะครับ กดที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายขยายนะครับ ขยายย่อ นะครับ จะกดก็ได้หรือใช้นิ้วถ่างก็ได้สำหรับการย่อขยายนะครับ ผมก็จะให้มันเป็นให้มันใกล้เคียงที่สุดในกรณีนี้ผมอยากจะยืดออกมาสักนิดนึงนะครับอ่าเพราะว่าดวงตามันจะค่อนข้างเรียว แบบนี้นะครับเราจะได้ ขอบที่มันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินสีฟ้าด้วยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะสวยกว่านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ แล้วผมก็หมุนอย่างนี้ ในกรณีที่ผมรู้สึกว่าอยากได้ยาวกว่านี้ก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็ย่อขยายลงนะครับ ให้มันได้ดวงตาพอดีนะครับ พอเราได้ขนาดนี้แล้วเราใช้ยางลบนะครับ ด้านบนนะครับ ลบ นะครับ ปรับขนาดนิดนึงนะครับ ปรับความแข็งนะครับ สักยี่สิบนะครับ แล้วค่อยๆลบไปได้เลย ครับอ่าอย่างนี้ก็จะเนียนมากขึ้นนะครับ ก็จะมีไฟที่ดวงตาแล้วนะทีนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อ่าเราอย่าเพิ่งติ๊กถูกนะครับ ให้เราเอ่อกดไปที่ตัวสติกเกอร์ที่เป็นรูปดวงตาก่อนนะครับ อ่าโทษทีติ๊กถูกอันแรกได้นะครับอ่าเพราะว่ามันจะถูกเพื่อที่จะ ยืนยันว่าเราลบแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราติ๊กถูกอีกทีมันจะเป็นการ merge layer ตัวนี้ลงไปนะครับ เราอย่าเพิ่งทำนะครับ ให้เรากดสำเนาก่อน เพราะว่าเราจะทำตาอีกข้างนั่นเองนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ หมุนนะครับ วางองศาให้พอดีนะครับ จะจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าตาที่แล้วค่อนข้างมากนะครับ ตาด้านฝั่งนี้เนี่ยมันจะเห็นนิดเดียวนะครับ เราก็ย่อให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ ให้มันเหมาะกับตา ไม่งั้นไอ้ขอบแสงสีฟ้าๆเนี่ยมันจะหายไปตอนลบนะครับ แล้วก็กดยางลบเลยนะ เห็นไหมครับ สีฟ้าๆขอบๆมันก็ยังคงอยู่ มันก็จะดูสมจริงสมจังมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็กดถูกต้องนะครับ ให้กดถูกต้องนะครับ แสงนะครับก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะใส่สติ๊กเกอร์ในส่วนของหน้าอกนะครับ ที่เป็น Arc Director นะครับ สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ พิมพ์คำว่า Light เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกไอ้วงกลม เมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับ อ่า ตัวนี้แหละนะครับ ขยายนะครับ ขยายขยายภาพใหญ่ๆเลยนะครับ ขยายภาพใหญ่ๆเลย อ่าทีนี้นะครับ เหมือนเดิมหลักการเดียวกันนะครับ ถ้าผมวางแบบนี้นะครับ มันจะไม่สมจริงหรือผมจะขยายให้มันใหญ่กว่าสามเหลี่ยมนะครับ บางทีเราลบนะครับ มันจะได้เฉพาะสีขาว มันจะไม่ได้สีฟ้าวงรอบนอกรัศมีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้วิธีการยืดออกนะ ให้ได้สัดส่วนที่เป็นขนาดของ Arc Director ที่เป็นสามเหลี่ยมให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไม่ได้ยืดให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่ายืดให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ผมอยากจะยืดอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันกดเป็นขยายไปครับ ยืดดีกว่านะครับ ใช้วิธีการยืด แล้วก็หมุนนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยายใหญ่สักนิดนึง ใช้วิธีการนี้นะครับ แสงสีฟ้ามันจะยังคงอยู่นะ แล้วก็ใช้ยางลบนะครับ ลบได้เลยนะครับ ปรับขนาดด้วยนะครับ อย่าลืมปรับขนาดนะครับ ขนาดที่มันเป็น auto run มาให้มันจะค่อนข้างแข็งเกินไป เวลาลบเดี๋ยวมันจะคมไม่สมจริงนะครับ ให้มันมีความฟุ้งนิดนึงนะครับ ถ้ามันลบเกินในกรณีแบบนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นพู่กันนะครับ พิมพ์คำว่าทำให้คืนสู่นะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะคืนกลับมา แล้วก็ไปที่ยางลบเหมือนเดิมนะครับ ในกรณีที่ยังลบไม่หมดก็ลบไปแบบนี้นี่เองนะครับ อ่า ก็โอเคแล้วนะครับ ก็กดถูกต้องนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มาแล้วกดถูกต้องอีกทีนะครับ layer ตัวนี้มันก็จะบันทึกลงไปในภาพ เวลาเราปรับขยับเขยื้อนนะ มันก็จะไม่ไปโดนสติกเกอร์ที่เราวางครับผม ก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ โดยการเน็กไปข้างหน้านะครับ เป็นลูกศรชี้ชี้ด้านบน มีโฆษณาขึ้นนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็กดบันทึกอีกทีครับ แล้วก็บันทึกรูปภาพบนอุปกรณ์ของคุณ เท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กดย้อนกลับไป playback นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมอยากจะใส่นะครับ ทำแบบนี้อีกสักภาพหนึ่งนะครับ ใส่เป็น light นะครับ เพื่อต้องการเปลี่ยนโทนสีนะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิของของภาพให้มันดูแบบ วิงวังมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันดูเป็นอนิเมะมากขึ้นนะครับ ผมก็ใส่พลงพลังอะไรเงี้ยเข้าไป แล้วเปลี่ยนบท blending นิดนึงให้เป็นสกรีนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแสงวูบวาบอยู่พอสมควรนะครับ แหมเหมือนเกาะเพชรเจ็ดสีเลยทีเดียว <laughs> นะครับ ปรับความทึบอะไรของเราได้เลยนะครับ อ่า สักนิดนึงนะครับ อ่า มันก็จะดูมีความเป็นแฟนตาซีมากขึ้นนะครับ กดถูกต้องนะครับ เซฟภาพนี้อีกสักภาพหนึ่งนะครับ เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง อ่า อ่า ก็ทำทีหนึ่งก็ทำได้สองภาพเลยนะครับ อ่า โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำภาพ Super Hero Landing นะ ไอ้ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้บันทึกโปรเจกต์นะครับ เราไม่ต้องบันทึกนะครับ เรากดออกไปได้เลย อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับว่ารูปที่ได้นะครับ มันจะไปอยู่ใน ที่เราใช้ก็คือ Snapseed นั่นเองนะครับ เอ้ยโทษที PicsArt นั่นเองนะครับ อ่านี่ครับรูปที่ได้นะครับ อ่าสองรูปนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Snapseed ในการจบงานนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โปรแกรม Snapseed เลย โปรแกรม Snapseed นะครับ มันจะเป็นการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งแสงสีนะครับ และความคมชัดของภาพนะครับ ให้ดูดีมากขึ้นเลยนะครับ อ่าเราก็เลือกภาพนะครับที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ จากใน PicsArt นั่นเองนะครับ จะเลือกจากอัลบั้มก็ได้นะครับ นะครับ เปิดจากอัลบั้มก็ไปที่สามขีดด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่คลังภาพนะครับ แล้วไปที่อัลบั้มนะ ก็ไปเลือกนะครับ มันจะอยู่ใน PicsArt นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วครับ อ่าเราก็จะได้รูปที่เราจะต้องปรับแต่งนะครับ ในโปรแกรม Snapseed นะครับ ผมให้ใช้นะครับ แนะนำตัวฟิลเตอร์ที่เป็นป๊อปนะครับ ภาพมันจะ ดูดีมากขึ้นเลยนะครับ ภายในคลิกเดียวเลยนะครับ แล้วก็กดถูกต้องครับ เราก็ส่งออกครับ กดบันทึกครับ อ่า จะเห็นว่าภาพมันจะมีความคมชัดนะครับ มันจะดึงไฮไลท์และก็ shadow ในส่วนที่มืด แล้วก็มีความ วิ้งว้างของสีนี่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นโทนภาพที่ผมรู้สึกชอบมากๆนะครับ กับการใช้ฟิลเตอร์นะครับ ที่เป็นรูปแบบป๊อปนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราก็เปิดมานะครับ เราเอาอีกรูปหนึ่งที่เราทำใน PicsArt นะครับ เป็นภาพนี้ใช่ไหมครับ เราใส่ฟิลเตอร์ป๊อปอีกทีครับ อ่า โอเคครับ มันก็จะทำให้มันจะปรับเป็น auto run นะครับ บางทีเนี่ยในส่วน Shadow เนี่ยมันก็จะหายไปมากเกินไป ถ้าแบบนี้ผมก็มันก็สวยนะครับ แต่ผมยังไม่ชอบนะ ผมว่าส่วนของ Shadow มันหายเกินไป ผมปรับเป็นปัจจุบันก่อนนะครับ นะครับ ส่วนของ Shadow มันหายมากเกินไปนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราต้องการดึง Shadow มานะครับ ก็นะครับ ก็ให้ใช้นะครับ เครื่องมือนะครับ เข้าไปในที่โหมดของเครื่องมือนะครับ แล้วไปที่ปรับแต่งนะครับ อันนี้เราปรับเองเป็น manual เลยนะครับ แสงสว่างผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับนะครับ ก็คือ บรรยากาศนั่นเองนะครับ ผมแนะนำบรรยากาศนะครับ เพราะว่ามันจะดึงไฮไลท์และก็ shadow มาคล้ายๆภาพ เอส ดี อาร์ ย่อมๆนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปที่ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วพอผมปรับนะครับ ตัวบรรยากาศนะครับ ในโชว์ในโซนของ Shadow นะครับ แล้วก็ไฮไลท์มันจะมาเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วกดถูกต้องครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือครับ แล้วก็ไปที่รายละเอียดนะครับ ผมจะชอบใช้นะครับ สองตัวนี้แหละนะครับ เรื่องของบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างครับ โครงสร้างผมจะเลือกนะครับ มันจะเพิ่มความคมชัดนะครับ ผมจะเลือกประมาณสัก สามสิบ นะครับ หรือ ห้าสิบ นะครับ อย่าเลือกมากนะครับ เลือกมาก grain จะขึ้นนะครับ ความคมชัดก็จะเลือกประมาณสัก สามสิบ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ภาพนะครับ แล้วแต่ภาพที่เพื่อนๆได้ถ่ายมาแล้วก็ลองดูกันนะครับ ก็โดยประมาณจะประมาณสัก สามสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยได้นะครับ กดถูกต้องครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ภาพแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความคมชัดสีสันที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึง contrast ที่ พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับ ในโซนของ Shadow เนี่ยมันก็มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ กดส่งออกครับ บันทึกครับ ก็จบแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพที่ทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปอยู่ในอัลบั้มที่เขียนว่า Snapseed นั่นเองนะครับ เพราะว่ารูปล่าสุดเราทำใน Snapseed นะครับ นี่นะครับ ก็คือภาพถ่ายที่สำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถ่ายภาพในวันนี้นะครับ ส่วน ใครที่มีคำถามนะ อยากจะสอบถามเข้ามาใน Tamtoys Channel นะครับ ก็เชิญเลยนะครับ จะสอบถามใน YouTube ก็ได้ ผมตอบทุกคำถามเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ โดยเฉพาะน้องๆนะครับ ที่ติดตามช่อง Tamtoys Channel ของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ